สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาลองเกมใหม่กันครับ Friday สิบสาม ต้องออกตัวนะครับ วันนี้จับเป็นครั้งแรกเลยครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ครับ ไปไปลอง ดูด้วยกันเลย มันจะน่ากลัวสมคำล่ำลือไหม เอื้อ คอนเน็กอยู่ครับ ได้ไหมได้แล้ว ได้ห้องแล้ว ได้เล่นครับ ได้เล่น
Hey, boys.
อะไรอะ <laughs> โอ้ย ปิงสองร้อยกว่า ไหวไหมเนี่ย เป็นผู้หลบหนีดีกว่า ไม่เล่นหรอกเจสัน ไอชิบหาย อะไรเนี่ย อันนี้เชิญเพื่อน กำ <laughs> งง <laughs> เล่นแบบงงง ฮะ ใครเป็นฆาตกรนะ เฮ้ย มันมีปิงหนักกว่าเราอีก Wait for play สตาร์ทยัง ยังไม่ได้เลือกตัวเลยเลือกตัวไง